อีกแล้วครับโดนอีกแล้ว
กำลังจะเก็บของกลับเลย คันนอนหน่อยคันนอนหน่อยอย่าตัด
ถ้าหลุดนี่คือ เลื่อนมากอ่ะ <laughs>
คันเดี๋ยวมันดีดแล้วพอไปโดนข้างบนแล้วมันหัก
นั่งลงเบิร์ดนั่งลง
เออนั่งนั่งเล่นนี่อ่ะเออ
ขอขอสวิงสวิง
เออเดี๋ยวการเองเดี๋ยวจัดการเองถ่ายไปถ่ายไปถ่ายถอยหลังถอยหลังก็ได้
โอ้ออกอย่างเดียวเลยครับ คลิปนี้เบิร์ดก็ดังกันทีเนี่ย
คลิปนี้ปากกายสอง เทโพหนึ่งกระสูบไม่ต้องนับเยอะ โดนอะไรอีกก็ไม่รู้อันนี้ สัตว์ประหลาดหรือเปล่า
อันนี้ล้างสายนะครับเราจะกลับบ้านกันอยู่แล้วครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องรีบปล่อยมันปล่อยมันถ้ามันไปก็ปล่อยอย่าไปอย่าไปฝืนน้ำมันแรงนี้ด้วยอย่าไปฝืนมาก ถ้าฝืนเดี๋ยวไม่ได้ตัว
หมายติดแล้ว
ไม่ติดปลายนี่อยู่ ปลาล่อง หัวเชิดน้ำอยู่ ปลาอะไร
สัตว์ประหลาดแน่นอนครับ
ที่เห็นช็อกแล้วไม่เหรอวะ ไปไปไปเบรกเบรกเบรก
โอ้ยสัตว์ประหลาดแน่นอนครับ
เฮ้ยเขา ไอ้เขาไอ้เขา ไอ้เขา
ครบทุก
โดนทุกสายพันธุ์เลยวันนี้
วันนี้โดนทุกโอ
โอ้โห
้ สายดีครับ
เขาเขาเขาเปิดเบรกหน่อยเปิดเบรกหน่อย
บอกแล้ววันนี้ได้ปลาเขาไปกินบ้านครับ
เปิดเบรกหน่อย
เรียบร้อย
เขา ใจเย็นนะ
รอก่อนกลับครับรอก่อนกลับ
นี่ นี่เออนี่ล้างมัน เดี๋ยวนะใจเย็นไป เดี๋ยวร้อยหัวเชิด
รอก่อนกลับครับเฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้สิวะ แล้วเราก็เจอมัน